ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆช่องพี่ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมคุณดูนะ ยังจำช่องนี้กันได้ไหมคุณดู ลืมกันได้ยังอะครับคุณดู คนที่ติดตามอยู่แปดร้อยกว่าคนนะคุณดูลืมมันยัง อืม ใกล้จะถึงพันแล้วเนี่ย ที่พี่ไม่ได้ลงคลิปใน YouTube นานก็ เรียนนะผมคุณดูนะ อืม ก็ วันนี้ถือว่าเป็น วันดีวันหนึ่งนะผมนะ ที่พี่ได้มาลงคลิปให้น้องๆดู แล้วก็จะมาบอกทิป การตั้งค่าเล็กๆหน่อยๆของพี่นะครับผมนะ ในแพทนี้เองนะครับผมดูนะ ก็ ไม่พูดเยอะแล้วกันคนดูเดี๋ยว ไปรับชมคลิปไปเลยคนดูก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง KOKUNG ด้วยนะผมคุณดูนะอืมใกล้จะพัน sub แล้วคนดูช่วยๆกันหน่อยนะคนดูนะ อืม เราไปดูคลิปกันเลย let's go ก็เข้ามาอยู่ใน การตั้งค่าของพี่เรียบร้อยแล้วนะผมคนดูนะ ก็อย่างแรกเลยนะผมคนดูนะ ก็ก็คือการตอบสนองนะผม อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุด มองรอบๆต้อง มองรอบๆนี่มันเกี่ยวด้วยนะคุณดูนะ ไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวนะ ใช้ลงแรงหรือว่าเล่นไฮไลท์แบบนี้มันเกี่ยวด้วยนะคุณดูนะ อ่า พี่แนะนำเป็นอ่าร้อยห้าสิบนะคุณดูนะ ย้ำนะคุณดูนะร้อยห้าสิบนะคุณดูนะ สำหรับเพจนี้เพจใหม่ที่พี่กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้นะผมคุณดูนะ ก็กล้อง red dot ปรับเป็นหนึ่งร้อยนะผมคุณดูนะ scope สองก็หนึ่งร้อยครับผม scope สี่หนึ่งร้อยลำกล้อง sniper เหมือนเดิมครับผมเหมือนคลิปที่พี่ ทำคลิปสอนไปครับผมการตั้งค่าก็ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิมครับผมแล้วก็มุมมองอิสระอันนี้แล้วแต่คนชอบเลยครับผมแต่พี่ไม่ตั้งนะผมคุณดูนะเข้าไปดูด้านใน กันเลยครับผม ก็อย่างแรกก็เป็นปุ่มยิงนะผมนะขนาดปุ่มยิงก็ของพี่ก็สี่สิบเก้านะผมตอนนั้นพี่เล่นอยู่อ่า ห้าสิบสองถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ patch เก่าของพี่ปรับเป็นห้าสิบสองนะคุณดูนะ แต่ patch ใหม่ patch นี้พี่ปรับเป็นสี่สิบเก้านะผมนะปุ่มยิ่งเล็กยิ่งยิงโดนหัวง่ายนะผมคุณดูนะ อืม เชื่อพี่ดิคนดูไม่เชื่อก็ลองเอาไป ยิงกันดูเอาไปงัดกันดูได้นะผมดูนะว่า จะโดนหัวจะเวอร์หรือเปล่านะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะผมคุณดูนะตั้งค่าข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมที่หลักๆก็คือปุ่มยิงด้านขวาล่างนะครับผมนะที่สำคัญที่สุดนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวพี่จะไล่ให้ดูทีละปุ่มนะผมคุณดูนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคนดูกับสำหรับคลิปนี้ที่พี่ กลับมาทำคลิปแรกครับผมก็ ถ้ายังไงถ้าผิดพลาดตรงไหนถ้าพี่พูดติดๆขัดๆก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมคุณดูนะ ก็พี่เพิ่งกลับมานะผมนะให้โอกาสพี่ปรับตัวนิดนึงนะผมนะเดี๋ยวพี่จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับผมคุณดูนะถ้าใครอยากพี่ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม